มีอะไรอยากฝากฝากได้เท่าที่ใจอยากครับ
ประชาสัมพันธ์บอกคุณผู้ชมเรื่องอะไรก็ตามได้หมดเลยครับ
ก็เอาจริงๆนี่ก็ใส่เสื้อมาเนาะสำนักข่าว Today นะครับ
ครับผม
ก็ผมก็ไป
Today
search คำว่าสำนักข่าว Today ในทุกแพลตฟอร์มมันก็จะเด้งไป
ครับ
หวังว่าตาม feed ตอนนี้มันคงเด้งไปตามหน้า YouTube หน้า TikTok ของทุกคนอยู่แล้ว
ครับผม
ทำไมนี่คือผมต้องไปไล่ตีลูกน้องแล้ว
หุยไป
ว่า <laughs> มี
คนตามอยู่ ตามเยอะ
ก็ พวกเราโอ้เด็กรุ่นใหม่มาก
ครับ
อืม
มาแล้วอย่างที่บอกมีกันอยู่55คน เกินครึ่งอายุไม่ถึง
อืม
ครับ
30ก็ แล้วเด็กพวกนี้ก็คือ ผมจะใช้งี้เป้าหมายในชีวิตผมตอนนี้ก็คืออยากสร้างคนข่าวอย่างน้อยทุกปี
อือฮึ
เป้าหมายของผมก็คือว่า เราเชื่อมั่นว่าทุกปีเนี่ยจะมีเด็กที่อยากเป็นนักข่าว
ฮะ
เราแค่ตัวผมเองเนี่ยเป็นเด็กต่างจังหวัดกะโหลกกะลาเข้ามาเรียนและได้พบโอกาสในชีวิต
ครับ
เยอะมากจากการมาทำงานข่าว
ฮะ
ได้มาเจอจอห์นวิญญูได้มาคุย
อืม
ครับ
กับปาล์มเนี่ย
ครับ
จะอะไรก็ตามวันนี้คุณมาเชิญผมมาในฐานะบรรณาธิการบริหารแต่จุดเริ่มต้นก็คือคนก็รู้จักเราในฐานะนักข่าว
อืม
อืม
ครับอือฮึ
เราแค่อยากส่งต่อ
ครับ
พูดแบบโรแมนติกนะแค่อยาก pay it forward ว่า
อือฮึ อือฮึ
น้องๆรู้ไหมว่าคุณสามารถทำงานสุจริต สนใจประเทศชาติ
อืม
และไม่ต้องกังวลเรื่องต้องไปทำอะไรตุกติก และมีชีวิตและมีอาชีพที่ดีได้
อืม อืม
อืมอืม
เราแค่อยากเราหลักเราง่ายๆเลยเราได้รับมาก็ส่งต่อแล้วเรา
อืม
ครับ
ก็ทำสิ่งนั้นมาได้ 3 4 5 ปี
อือฮึ
เรามีนักข่าวที่ เตรียมจะได้ผมที่ไปเรียนต่ออังกฤษก็คือได้ทุนรัฐบาลอังกฤษ
อืม
เรามีคนที่เข้ามาทีมเราแล้วก็ได้ทุนไปเรียนต่างประเทศ
ฮะ
อือฮึ
และปีนี้ก็น่าจะมีต่อเนื่อง
อืมอือฮึ
แล้วเราก็อยากสร้าง culture เนี้ยให้มันต่อเนื่องกันไป
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าจะฝากก็คือ สำหรับชาวเน็ตก็คือว่าก็สนับสนุนพวกเรา
อืม
สมมติคุณทำงานอันนี้พูดตรงนะว่าแต่ทั้งหมดเนี้ยไม่ได้เรื่องง่ายเลย
อืม
ฮะ
แบบว่าการจะหาเงินเพื่อ support มีกล้องมีไฟอะไรเงี้ย
อืม
และ50คนน่ะไม่ใช่เรื่องง่ายต้องหาเงินเยอะ
อืมอืม
อืม
ถ้าคุณ ทำงานอยู่บริษัท PR ทำงานอยู่บริษัทเอกชน อยากสนับสนุนเราก็ติดต่อเรามา
อืม
ครับ
อันนี้ฝากร้านกันอย่างตรงไปตรงมา
ครับผม
ฮะ
แล้วมั่นใจเลยว่าเราคุณจะได้คนข่าวคุณภาพกลับไปแล้วเราฝั่งผมที่เป็นหัวหน้าก็จะคุมเพื่อให้แบบ
อืม
เราเป็นสำนักข่าวจริงๆ
อืม
ครับ
คือมันนำเสนอในเรื่องที่ มันจะมี impact ในด้านบวกกับสังคมจริง
อืมอืม
ครับผม
ๆอันนี้ก็ฝากร้าน
ฮะ
ส่วนเรื่องอื่นก็อย่างที่คุยมาก็ อยากให้ทุกคน ได้ จงเห็นแก่ตัวกับชีวิตบ้าง
อืมอืม
อืม
หมายถึงว่าหาความสุข
อืม
ในชีวิตนี้อันนี้ฝากในเรื่องตัวเองแหละเหมือนว่า
อืม ครับ
อือฮึ
ถ้ามีบทเรียนอะไรบอกเราว่าผมคิดว่าแฟนรายการ Daily Topics เนี่ย
อืม
ก็รักสังคมอะเนาะ
ครับ
ครับ
อินการเมือง
อืม
อืม
ถึงจุดหนึ่งก็แค่ว่าเฮ้ยไปพักแล้วก็กลับมามีแรงมาสู้กันต่อ
อืม
อืม
เพราะว่า
เติมพลังกันบ้าง
สิ่งที่เราได้เรียนรู้มา 15-20 ปีนี้ก็คือไอ้เหี้ย <laughs> มันไม่ใช่ง่ายๆนี่หว่า
เหนื่อยเหลือเกิน
มัน roller coaster จริงๆครับเออ
มันไม่ใช่ง่ายๆนี่หว่า
ครับผมครับผมอืม
นึกว่าชีวิตมันจะง่ายกว่าที่คิดนะแม่ง
อืม
อา
ไม่ใช่ง่ายๆเพราะฉะนั้นก็
อืมอืม
อยากให้ทุกคนมีความสุขอยากให้แบบ
อืมอืม
ผมคิดว่าสังคมที่มันมีคนที่เอาเปรียบเราอยู่นะ
อืม
อา
หนึ่งในวิธีการที่ จะพิสูจน์และทำให้เขา ไม่ได้รู้สึกว่าเขาชนะเราอ่ะ
อืม
ครับ
คือการที่เรายิ้มแย้มแจ่มใส
อืมอือฮึ
อืม
มีความสุข
ยิ้มสู้ครับยิ้มสู้อืมอือฮึ
ไม่ใช่ ก็ทำให้มันเห็นบ้างว่า
อืม
กูโอเคนะเว้ย
อืมอืม
อืม
มึงทำกูไม่ได้มากมายหรอก
อือฮึ อืมอืมอืม
อืม
กู happy นะ
เออ
กูไหวกูไหว
เอาจริง
เออๆๆผมชอบตรงนี้นะเออ
<laughs> กูไหวนะ
เออ
มันต้องทำให้เขาเห็นว่าแบบมึงทำอะไรกูไม่ได้
เออ
อืมนะครับเออ
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
มากครับ
มากครับก็ฝากไว้คุณผู้ชมท่านใดก็สำนักข่าว
ขอบคุณครับนะฮะ
Today
ใช่อืม
ไปตามกันได้นะ
จริงๆเราก็ซับกันอยู่แล้วนะครับ
ซับกันอยู่แล้วก็ไปตามกันได้
นะตาม Follow กันอยู่แล้วนะครับนะฮะยังไงคุณผู้ชมอย่าลืมช่วยกันแชร์ข่าวของทาง
ใช่
Today ด้วยละกันนะครับผมนะฮะ
ครับผม